การเสียเวลาขอเสียงกรี๊ดดังๆกับน้อง Rit เดอะสตาร์ครับ สวัสดีครับ ไปกันเลย น่ารักมาก อยู่ในงานฉันรบกูแต่รีบออกมาหาดูอยากอยู่มันก็เหมือนกัน ไม่ได้ไปที่นั้นละบอกให้ใจที่นั้นละอยู่ในใจมันคิดใจชัว โอ้เธอที่หันมองมา เลิกงานไม่ ได้ไหมว่าเธอไม่รักเราแล้ว ไม่รู้อะไรกันแล้วนะเธอพร้อมกันหน่อยแล้ว สุดที่รัก ถ้าเธอไม่อยากกลับไป จะโกนดังว่ายังคิดถึงใครฟังและฟังเสียงมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รัก ทุกความในใจที่เธออย่างนี้ จะโกนดังว่าเธอคิดถึงใครให้ฉันฟังที่ซึ้งใจไม่อยากจะขอตามที่ฝากไว้ I miss you น่ารักมาก โอ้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  ไม่ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้ยินไม่ได้ชี้แต่ว่าใจมันรู้ว่าอยากเจอ ตอนสบตาสักนิดหนึ่งอยากจะคุยกันเหมือนกันอยากจะมีแต่ฉันที่เธอ โอ้เธอที่ฉันมองมา ที่เลิกงอนไม่ไม่บอกใจ ไหมว่าเธอ ไม่รักเราแล้ว ไม่รู้อะไรกันแล้วนะเธอพร้อมกันอีกรอบแล้ว สุดที่รัก ถ้าเธอเป็นตัวเอากลับไป จะโกนดังว่ายังคิดถึงใครฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รัก ทุกความในใจที่เธออย่างนี้ จะโกนดังว่าเธอคิดถึงใครให้ฉันฟังจริงๆไม่อยากจะขอตามคำฝากไว้ I miss you เอาไหนใครน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเล น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันบอกหน่อย พร้อมกันแล้ว เพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป จะโกรธดังๆว่าอยากคุณเช็ค ให้รับฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกและสุดที่รักพูดความในใจที่เธอได้ยิน ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงใครให้ฉันฟังจนสุดใจไม่อยากจะเพ้อซ้ำต้องฝากไว้ I miss you คิดถึง ซึ้งป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสวัสดีข้างขวาครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ สุดยอดมาก สวัสดีด้านซ้ายครับสวัสดีครับ น่ารักมาก สวัสดีข้างหน้าครับสวัสดีครับ โอ้โห ดีใจมาก ดีใจมากได้มาหาดใหญ่ในวันนี้นะฮะ มีความสุขมากขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ที่มาหาลิศกันเยอะแยะขนาดนี้ อะไรนะฮะ อะไรนะ ว่าไงนะ อุตาชื่นใจ บอกตรงเลยนะ เราเนี่ยไม่ได้เจอกันนานมากถูกไหม ไม่ได้ลงใต้แบบว่านานมากอ่ะ คุณไม่รู้หรอกว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน อยากมาใจจะขาดไม่ได้มาสักที นะฮะ ต้องวันนี้ต้องขอบคุณเขาอย่างแรงนะ Central Festival Central Festival นะฮะ ต้องขอบคุณ Central Festival เขาอย่างแรงนะครับหาดใหญ่ในวันนี้ที่ นำพาลิศมาเจอทุกคนเอาปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
จริงๆจริงๆไม่อยากเมามอยนะ ไม่ได้จะขายของ แต่อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยใหญ่ที่สุดในภาคใต้ เรื่องของอะเหรอเยอะมาก สินค้าหลากหลายมาก ถ้าไม่รู้จะช้อปปิ้งอะไรซื้อฝากนิดได้ นะ เดี๋ยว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 แพ็คใส่เครื่องบินกลับบ้านนะจ๊ะนะน่ารักอ่ะอยากอยู่นานๆนะฮะ ตั้งแต่ลงเครื่องมาแล้วนะครับมีร้องเพลงต้อนรับนะฮะ ร้องเพลงต้อนรับนี่ด้วยไหนใครไปที่สนามบินเมื่อกี้บ้าง น่ารักมากน่ารักมากขอบคุณมากจริงนะครับชื่นชมมากจริงนะฮะก็ดีใจนะที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับก็วันนี้เวทีของเราแบบเล็กๆอบอุ่นนะครับ กระทัดรัดแต่ได้ใจความนะฮะ ก็ดูลิจังหวะสะโพกสะโพกลิเต้นต่อหน้าไปเลยละกันนะฮะ พูดเลยว่าพริ้วมากจริงนะฮะ อ่ะ เพลงต่อไปที่จะมาฝากทุกคนกันนะครับเพลงนี้ก็ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยร้องบ่อยแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามาหาดใหญ่เนี่ยก็เลยหยิบเพลงนี้มาร้องละกันนะครับแล้วก็บวกกับ ใส่เพิ่มเติมท่าเต้นเข้าไปด้วยนิดนึงอะไรอย่างนี้ เออ คิดว่าเพลงอะไรเอ่ย เพลงอะไรนะ น่าจะเป็นเพลงนั้นเลยครับ How to ครับ